มาครับใครๆก็เข้าครัวและผมโป้งนะครับ คุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่ในเรื่องราวเมนูที่สืบเนื่องมาจาก การอบไก่นะครับหรือว่า whole roast chicken นะครับผมเมนูที่เราจะทำอันนี้นะครับเป็น ซอสครับเป็นซอสที่ทานคู่กับเมนูไก่เมนูเนื้อทั้งหลายที่หลายๆคนชอบกันนะครับผม ที่เรารู้จักกันติดปากก็คือ gravy นั่นเองนะครับวันนี้ที่เราจะทำก็คือ chicken gravy ส่วนผสมตามนี้ เอาละอย่างแรกนะครับที่เห็นอยู่นี้อย่าตกใจนะครับอย่างที่บอกเป็นเมนูต่อเนื่องนะครับเราจะทำ gravy จากเมนู whole roast chicken นะครับก็ดูได้ใน foodtravel.tv นี่แหละนะครับนี้เราทำต่อเนื่องกันเลยนะครับไก่ของเราอบเรียบร้อยแล้วจะเห็นว่าเขายัดไส้ข้างในนะครับมีทั้งเลมอนนะฮะแล้วก็onion นะครับทั้งลูกเลยนะครับแล้วก็มีเบคอนอยู่ข้างบนนะครับก็ข้างล่างก็จะเป็นน้ำที่ออกมาจากไก่นี่แหละมีความหอมมีรสชาติที่หวานมากในตากล้องผมคือน้ำลายเอื้อกแล้ว บอกเสร็จเร็วๆพี่จะกิน <laughs> นะครับอ่ะก็เจ้าเนี่ยแหละนะครับจะเป็นส่วนผสมในการทำเกรวี่ด้วยนะครับไวน์นะครับมีแป้งอเนกประสงค์นิดนึงแล้วก็มะเขือเทศสับนะครับหรือจะใช้เป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นก็ได้ก็ว่ากันไปมีโรสแมรี่สดด้วยนะครับเพิ่มกลิ่นเสริมกลิ่นให้หอมยิ่งขึ้นนะครับอัตราส่วนจะมีอะไรกันบ้างก็ไปดูใน foodtravel.tv นะครับตอนนี้เริ่มทำกันเลย เอาละฮะเริ่มเลยคุณผู้ชมครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะ remove น้องไก่ผมก่อน ออกมาก่อน ไว้นี่ไอการที่เรามีแร็กเอาไว้มันก็ดีเงี้ยเวลายกมันก็ง่ายนะครับส่วน น้ำที่เห็นนะฮะมันมีทั้งความหวานแล้วก็น้ำมันที่มาจากไก่นะผมใช้แต่ว่าแยกออกมาก่อนทั้งหมดเลย นะครับแยกออกมาให้หมด เห็นไหมโหเนี่ยความหวานทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม มา เริ่มต้นครับตั้งถาดอบนี่แหละ นะครับเราจะใช้เจ้านี้ผัดเลย ติดสิครับ ติดแล้ว ระหว่างนี้เดี๋ยวผมเอาน้ำนี้แยกก่อน ทีเด็ดนะอย่าทิ้งเลยผมจะควัก เลมอนนะ แล้วก็หอมอ่ะ ออกมาจากน้องไก่ เป็นโพรงเลยนะฮะ ควักออกมานี่ฮะเขาจะโดน steam อยู่ในนี้แล้วนะฮะหอมมาก นะครับ แล้วก็ส่วนปลายปีกจริงๆปีกทั้งปีกเลยก็ได้ผมดึง เอาแต่ส่วนปลายออกมานะครับ นี่ผมหรี่ไฟก่อน เดี๋ยวมันจะไหม้จนเกินไป เบคอนเอาออกมาให้หมดครับ นะครับ นี่เราไปละลานไก่แล้ว ปลายปีกออกนี่ ปุ๊ เราหลบไป อย่างนี้อันนี้ร้อนละปล่อยไปนะครับ อย่างรวดเร็ว หอมครับที่ steam อยู่ในนี้เรียบร้อย หั่นหยาบไปเลย ไม่ต้องพิรีพิไร แอบกระเด้งนิดหนึ่ง นะครับ สเครปครับ ขูดเอาความหวานทั้งหมดของเขามานะครับ หอมมาก เบคอนนะ ทั้งหมดเลย นี่ ครับ เอามาผัดทำซอสนี่แหละ นะครับ เพราะว่าเบคอนเราใช้ตัวเขาในการ ให้จูส ของความฉ่ำของไก่ยังอยู่นะครับ สุดยอด มะนาวด้วย เอาให้หมด ว้าว โรสแมรี่ ปุ๊ลงไปเลย ทั้งอย่างนี้ ประมาณนี้พอ ครับให้เขาหอม มากมาย นี้มาต่อเนื่องมะเขือเทศครับ หรือจริงๆถ้ามีมะเขือเทศสดก็สับลงมาเลยก็ได้นะ หอมมากครับ ไวน์ขาว อ๋อก่อนจะลงไวน์ขาวจะบอกว่า แป้งครับแป้งอเนกประสงค์ ลงไปผัดหน่อยก็ประมาณสัก1ช้อนชา นะครับสาเหตุที่ใส่แป้งลงไปขั้นตอนนี้เพื่อผัดให้เขาข้นเข้ากันไปเลยนะครับว่าตอนที่เราลงน้ำเนี่ย นะฮะซอสเจ้าเกรวี่เนี่ยเขาก็จะมีความข้นหน่อยนะครับ ถ้าเราผัดแป้งก่อนให้หอมแล้วเราไปใส่ทีหลังเนี่ยมันจะไม่มีความหอมนะบางทีมันจะเป็นปื้นด้วยไม่อร่อย ภาษาฝรั่งเศสเกรวี่เขาจะเรียกว่า jus นะครับ jus คือน้ำที่เหลือจากการปรุงอาหารเนี่ยผมลงไว้ไวเลย ลงมาแล้ว ให้งวดลงมาครึ่งหนึ่งนะครับ เวลาคุณทำไก่อบทั้งตัวนะแล้วทำเกรวี่ต่อแบบเนี้ย มันจะเขาเรียกว่าเข้ากันเข้ากันนะฮะ เป็นเมนูต่อเนื่อง ที่รสชาติไม่สูญหายไปไหนนะฮะอวนอยู่ใน มื้อของเราเนี่ยแหละ นะครับ งวดลงมาแล้ว ทีนี้ เจ้าน้ำที่เราแยกเอาไว้ น้ำที่เราแยกเอาไว้ลงไปเลยครับ น้ำจากไก่เอามาให้หมด ผมจะเพิ่มน้ำลงไปนิดนึง นะครับคุณจะใส่น้ำสต๊อกไก่ก็ได้ผมจะเพิ่ม ลงไปเคี่ยวด้วยกันหน่อย เท่านี้เองนะครับพอเคี่ยวให้งวดลงมาสักนิดนึงนะครับปรุงเกลือพริกไทยแล้วไปกรองแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะเสิร์ฟเกรวี่ของเราพร้อมกับไก่นะครับกรองไง มา อุ้ย จับไม่อยู่มือ ได้ละ เอาลงมาให้หมดครับ เฮีย นะครับนี่ เอาให้หมดเอาให้หมด โอเค ประมาณนี้เอาละครับ นี่คือเกรวี่หรือจู ผมเพิ่มเติม เอาโรสแมรี่ ลงไปคนเลยครับดูสีสันความข้นเป็นไง เป๊ะ เกรวี่ของเราเยี่ยมไปเลย โอเค เรียบร้อย เท่านี้เอง Homemade Gravy นะฮะเป็นเมนูต่อเนื่องจาก Whole Roast Chicken นะครับผมส่วนผสมง่ายมากเลยเข้าไปดูใน foodtravel.tv นะครับแล้วควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปด้วยกัน